Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.
สวัสดีครับเพื่อนผมช่างกิจนะครับ วันนี้ช่างกิจจะพาเพื่อนมาดูรถ 2 คัน 2 รุ่น 2 ราคานี้นะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนกำลังคิดจะตัดสินใจอยู่จะซื้อแต่เลือกไม่ถูกนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะพามาเปรียบเทียบ CC เท่ากัน 155 CC เท่ากัน แต่มีราคาที่แตกต่างกัน และก็ออปชั่นที่แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า คันไหนจะน่าซื้อกว่ากันนะครับ ระหว่างเจ้าตัว All New R15 ปี 2022 นะครับ และก็ตัว XSR ปี 2022 เช่นเดียวกันครับ ทั้งคู่เป็นสีพิเศษ สีฉลองครบรอบ 60 ปี World GP นะครับ สีนี้ ถือว่าเป็นผลิตเนื่องในโอกาสครบรอบ 60 ปีรายการ World GP นะครับ ส่วนเรื่องของราคานั้นก็มีความแตกต่างถือว่า เยอะพอสมควรนะเพื่อนเจ้าตัว R15 ตัวนี้ ถือว่าเป็นท็อปสุดของตัวปี 2022 ถือว่าเป็นสุดยอดของสุดยอดตัว R15 ตั้งแต่เคยมีมานะครับ ตัวนี้ เป็นตัว Connected ABS ตัวสีพิเศษ World GP 60 ปีนะครับ ตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่ 130,000 กับอีก 7,000 บาทนะครับ ส่วนเจ้าตัว XSR คันนี้ สีพิเศษเช่นเดียวกัน แต่มีราคาอยู่ที่ 90,000 กับอีก 8,000 บาทนะครับ เดี๋ยวช่างกิจจะพาเพื่อนๆมาดูว่าทำไมถึงมีราคาที่แตกต่างกันนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูคลิปนี้จบอาจจะตัดสินใจถูกว่า จะเอารุ่นไหนดีนะครับ คือจริงๆแล้ว 2 รุ่นนี้ มันก็สวยทั้งคู่นะเพื่อนๆมันสวยทั้งคู่ แต่ ในความสวยมันก็มีความแตกต่างกันนะเพื่อนๆก็คือหนึ่งละ ในด้านของ XSR เขาจะออกมาในแนวคลาสสิกสไตล์ โบราณโบราณนิดนึง แต่ให้การขับที่ สบาย ส่วนเจ้าตัวของ R15 นะครับเขาจะให้ feel ในการขับเหมือนสไตล์รถแข่ง คันนี้ยิ่งบอกว่ามีเทคโนโลยีสนามแข่งลงมาอยู่ในตัว R15 ปี 2022 นี่เยอะแยะมากมายครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูออปชั่นจบเพื่อนๆอาจจะบอกว่าราคา 137,000 ไม่ได้แพงไปเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวช่างกิจจะพามาดูเจ้าตัว R15 ก่อน คันนี้แหละ เป็นสีพิเศษ World GP สีขาวแดง ถือว่ามีความสวยงามนะเพื่อนรุ่นนี้ ถ้าเพื่อนๆซื้อไปใช้งานหรือว่า ซื้อไปแบบขับยาวๆก็ถือว่า ในอนาคตก็จะมีคุณค่าทางจิตใจนะเพื่อนคันนี้มีอะไรบ้าง ตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่อง 155 ซีซีเท่ากันเพื่อนๆแต่ตัวนี้จะมี เทคโนโลยี ลงมาอยู่เยอะแยะมากมาย แล้วก็ปรับเปลี่ยน สิ่งต่างๆ เยอะมากเพื่อนๆก็คือเขาถอดแบบมาจากเจ้าตัวรถแข่งนะครับ ก็คือ YZRM1 แล้วก็ YZF R1 ก็คือหนึ่งเจ้าตัวหน้าจอ LCD ของเขาตัวนี้จะถอดแบบมาจากเจ้าตัว R1 นะเพื่อนๆ จะเป็น ถอดแบบมาจากรถแข่งระดับโลกนะครับ ส่วนเจ้าตัวแผงคอตัวนี้ จะถอดแบบมาจาก ZRM1 ครับตัวแผงคอ แล้วก็ R15 คันนี้ยังมีตัวเทคโนโลยีY Connect นะเพื่อนๆ จะมี Y Connect อยู่ในตัวด้วย แล้วก็ที่สำคัญ เขาจะมีระบบ Quick Shifter นะเพื่อนๆ Quick Shifter ก็คืออะไรก็คือระบบการเปลี่ยนเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์นะเพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็นตัวของเทคโนโลยีสนามแข่งจริง ๆ เลยนะครับ ที่เขานำลงมาอยู่ในตัว R15 ปี 2022 คันนี้ ส่วนเรื่องของ การออกแบบ ปุ่มสตาร์ท ก็จะออกแบบ ให้ได้ เป็นของตัวบิ๊กไบค์นะเพื่อนๆ ตัวนี้เขาจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันทั้งหมด จะอยู่ในปุ่มเดียวกัน ทั้งตำแหน่งดับเครื่องตำแหน่งสตาร์ทจะอยู่ในปุ่มเดียวกันนะเพื่อนจะไม่ได้แยกเหมือนรุ่นก่อนๆที่ผ่านมานะครับ ส่วนปุ่มที่เป็นตัวปุ่มสตาร์ทด้านล่างเขาก็จะทำเป็นปุ่มเมนูแทนนะครับเพื่อนๆ นี่คือเจ้าตัว R15 ปี 2022 นะครับ ตัวนี้เขาจะออกแบบ ตัวนี้จะบอกว่าเป็นสีพิเศษ เป็นสีพิเศษฉลองครบรอบ 60 ปี เขาก็จะออกมาในแนวเหมือนกันเพื่อนๆทั้งตัวแม็กตัวโช้คตัวสีก็จะออกในแนวเดียวกันนะครับเพื่อนๆแต่ ถ้าถามถึงเจ้าตัว เทคโนโลยี ต่างๆ ก็ถือว่าเจ้าตัว R15 ถือว่ากินขาดนะเพื่อนๆก็คืออัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีต่างๆ อยู่ในตัว R15 ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าพิเศษจริงๆสำหรับเจ้าตัว R15 ปี 2022 นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ ABS ด้วยนะครับ มีระบบเบรก ABS แล้วก็การออกแบบดีไซน์ต่างๆ ทั้งตัวเบาะทั้งตัวไฟหน้าเขาก็ออกแบบดีไซน์ใหม่นะเพื่อนๆเป็นแบบใหม่จะไม่ได้เป็นแบบเดิมนะครับสำหรับเจ้าตัว Connected ABS R15 ปี 2022 นะครับเพื่อนๆ ส่วนราคาของเขาก็อยู่ที่ 130,000 กับอีก 7,000 บาทนะครับสำหรับเจ้าตัว R15 คันนี้นะครับ ส่วน เจ้าตัว XSR คันนี้ เขามีราคาอยู่ที่ 90,000 กับอีก 8,000 บาท ใน 90,000 กับอีก 8,000 บาท ก็ถือว่ามีความแตกต่างกับเจ้าตัว R15 อยู่พอสมควรนะครับเพื่อนๆแต่ ตัว XSR ก็จะไม่ได้มีเทคโนโลยี หรือว่า อะไรใหม่ๆเข้ามาอยู่มากนะครับเพื่อนๆก็ยังคงเป็นพื้นฐานของ XSR 155 อยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเน้นการใช้งานจะไม่ได้มีออปชั่นเสริมอะไรมากมายนะครับ แต่ก็ถือว่า มันแล้วแต่คนชอบ คนที่ชอบสไตล์รถแข่งก็ต้องไป R15 ส่วนคนที่ชอบขับสบายๆ อาศัยแบบนั่งแบบ ทรงคลาสสิกสบายๆ ก็ต้องมาเจ้าตัว XSR นะครับเพื่อนๆ เครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่อง 155 cc VVA เหมือนกันทั้งคู่นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ แล้วแต่ใครแล้วแหละว่าจะชอบรุ่นไหนจะชอบแบบไหนนะครับ ความสวยงามความแตกต่าง ก็อยู่ที่คนชอบ เป็นที่สำคัญมากกว่านะครับ ส่วนเรื่องสมรรถนะเรื่องประสิทธิภาพ เรื่องการใช้งานต่างๆ ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับ ทาง Yamaha เขา แน่นอนอยู่แล้วไม่ต้องไม่เพื่อนๆไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามไปที่บริษัทกิจเจริญไทยบนทุกสาขานะครับ ตอนนี้ก็มีเจ้าตัวรถของ Yamaha ทุกรุ่นทุกสีให้เพื่อนเลือกอยู่นะครับ หรือเพื่อนๆอยากเข้ามาพูดคุยสอบถามก่อนก็ได้นะครับ ที่บริษัทกิจเจริญไทยบนทุกสาขานะครับ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.